สวัสดีครับผม SevenDoY นะครับวันนี้จับไก่ใหม่นะครับตัวนี้เป็นไก่ใหม่ครับ เป็นแม่ไก่ลูกผสมสีเหลืองๆเลยนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะเข้ากับตัวผู้ที่สวยๆหน่อยลูกออกมาน่าจะสวยครับ ยังแห่อยู่นะครับจับเมื่อเช้านี้เลยนะครับ ครับ เป็นลูกผสมนะครับตัวนี้ ครับ เป็นตัวนี้นะน้ำสองครับตัวนี้ ครับตัวเมียน้ำสองนะครับ นี่ลูกเจ้าทศกัณฐ์ครับ โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ก็พามาให้ชม เท่านี้นะครับยังแหอยู่อีกหน่อยถ้าเชื่องกว่านี้จะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ครับ สวยๆเลยนะครับ สวยมากครับตัวนี้ เหลืองๆเลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ หางชัยยังไม่มานะตัวนี้ มาแต่ว่ายังไม่สุดครับเดี๋ยวสุดกว่านี้จะสวยกว่านี้ครับ